พาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดน่านครับผม โคตรชิลเลย ตอนนี้เลี้ยวขวาเข้ามาแล้วครับผม ทางเข้าอยู่ข้างอบต.ดอยสกาดเลยครับ อบต.สกาด เฮ้ย ดู background ครับ background โอ้โห อย่างโหด สวยมาก บรรยากาศทางเข้าครับ อุ้ย หลงหลุม โคตรชิลเลย รถ slow life
ยังไงฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกครับผม
ทางขึ้นดอยสกาดครับผม ใช่ไหมเนี่ย นี่แอบชันนิดๆขึ้นเขาอะเนาะ ธรรมดา โอ้หักศอกตรงนี้ โอ้โห ข้างๆเป็นเหวด้วยว่ะ โอ้โห เอ้ยเฮ้ย โอ้โห เข้าป่าปุ๊บก็เย็นปั๊บ โอ้โห โอ้ เวิ้งเลย แวะชมวิวระหว่างทางครับผม วิวอย่างสวยเลยอะ หลังป่าข้าวโพด แสงแดดลำไรโอ้โหสวย ไร่ข้าวโพด โอ้จุดชมวิวนี่หว่า เดี๋ยว 3:30เฮ้ย ขับรถไปถ่ายรูปสักหน่อย เดี๋ยวจอดชมวิวตรงนี้แป๊บจอดถ่ายรูปจอดถ่ายรูป จอดถ่ายรูป บรรยากาศครับระหว่างทางไปสกาด นี่ก็ปลูกข้าวบนภูเขา ที่เห็นสีเหลืองทองๆนี่เป็นข้าวนะครับผม ข้าว เราหาเก็บผักเก็บเห็ดแน่เลย หมู่บ้านอยู่บนไหล่เขาเลยอ่ะ นู่นอ่ะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว บรรยากาศภายในหมู่บ้านครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะ สกาดคอฟฟี่ แล้วดอยสกาดอยู่ไสอ่ะ รีสอร์ท ผุดขึ้นมาเยอะแยะเลย รีสอร์ท ก็มีร้านค้าอยู่นี่หว่า ร้านค้า ร้านน้ำมัน น้ำมันขวด เออ ร้านขนม มีหมด ภูกอกโฮมสเตย์ อ๋อร้านข้าวก็มีนี่หว่า ร้านข้าวก็มี หาล่า ยังไม่สุดซอยเลย เออ เขาสร้างเป็นบ้านไม้หมดเลย ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน บ้านไม้สวยดี ดูเก่าๆเอาแล้วดอยอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เขาแนะนำจุดชมวิวมา ตามเขาไปหน่อยโห ทางโหดอยู่เนี่ย ทางหน้าหวาดเสียวอ่ะ เออหมู่บ้านบ้านก็ทำกับไม้หมดเลย กึ่งไม้กึ่งปูน <laughs> เด็กๆตกใจ มามึงมาทำอะไรวะ โอ้คนมองกันเต็มเลยเอ้า เอ้า ไอจุดชมวิวมันอยู่ตรงไหนครับ อยู่ข้างบนนะครับ ขอบคุณครับ มันเป็นทางดินป่ะครับ ดินนะครับ ทางดินอ๋อเป็นปูนอย่างนี้ ขอบคุณครับ โอ้โห ทางดี เออ เออดี ดีก็ดีลุง ดีครับลุง โอ้ย โอ้โหลุง นี่ดีแล้วเนี่ย โอ้โห เชื่อลุงเชื่อลุงหน่อย โอ้ เย็นแล้ว ฉันด้วยเนี่ยลุงโอ้ ลุงบอกทางดี ดีของลุงกับดีของผมมันไม่เหมือนกัน แต่พอขึ้นได้อยู่ โอ้ย ขึ้นได้อยู่ครับผม จัดไป เดี๋ยวจะพาไปดูวิวกันครับ จุดชมวิว ดอยสกาด ดอยสกาดมันมีทั้งหมดเมื่อกี้ถามเข้ามา มีทั้งหมด4หมู่บ้านครับอยู่ติดกัน ดอยสกาด1 2 3 4เรียงกันเลย เฮ้ยมันเป็น1 2 3 4ดอยสกาดเหนือใต้อะไรเงี้ยครับ โคตรเงียบอะเงียบมากอะ เพราะว่าตอนนี้อยู่คนเดียวทั้งลานครับผมบรรยากาศโคตรสงบ เดี๋ยวจะลงแล้วเหมือนกัน ถ้าไม่กลัวผีนะกางเต็นท์นอนตรงนี้น่าจะเฟี้ยว แต่คนเดียวโอ้โห หลอน บรรยากาศยามเย็นโหแสงโคตรสวยเลยอะ แสงสวยมากวู้ โอ้สุดยอดอ่ะ แสงอย่างสวย แสงสวยมาก โอ้ ดอยสกาดยามเย็นครับ โอ้ แสงสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ บ้านสวยด้วยโคตรชิลเลย โอ้โห ถ้ามีคนนอนก็น่านอนนะตรงนี้
ไอจุดชมวิวครับ ผมไปแล้ว สักพักเขาลงกันหมดเลย
แต่ห้องน้ำมันมีฝั่งนู้นนะที่เขาทำ
ไป 2-3 คน
เป็นนั้นนะแต่มันน้ำไม่มีครับ
ที่พวกเขาเป็นอะไรอ่ะ กรมป่าไม้อะไรผู้จัดการกรมป่าไม้เขาชวนเข้าไปกลางข้างในนู้น8 กิโล
แต่ทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ครับ
เพราะว่ามัน
รถผมมันหนักแล้วไปทาง
หนักแล้วก็มันล้อมใหญ่ไง
ใช่ครับ
ทางมันลื่นไง เวลาฝนตกนี่
ฝนตกนี่จบเลยนะถ้าทางดินอะ
ครับจบ
เต็นท์ใหม่กลางไม่ถนัด ซื้อมาให้
เออ บอกปิดบอกปิด
อ๋อครับขอบคุณครับ
เดินเข้าไปจะติดกางเกงหมดนะเนี่ยลูกมันอ่ะ
ครับ
แต่เวลาดอกมันออกมาจะสวยนี่ตอนสร้างขึ้นมาใหม่ๆดอกนี้จะขึ้นเต็มเลยนี่ยังเหลืออยู่มั้งเนี่ย
ครับ โอ้ สวยสวย
แต่ตอนนั้นมันขึ้นนุ่นเต็มนะ
อ่า
ถ่ายจากถนนลงมานะ
ครับ
ครับผมครับ
เช้าแล้ว บรรยากาศตอน6 โมงครับ6:11 น.ตรงนี้เป็นดอยภูหม้อ ภูหม้อครับเขาเรียกภูหม้อ บรรยากาศภูหม้อครับ ภูหม้อเป็น รีสอร์ทเพิ่งเปิดครับยังทำไม่เสร็จเลยก็ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาขอพักอยู่ข้างล่าง ตรงข้างล่างเนี่ยครับ บรรยากาศดีมาก สงบด้วยตรงนี้มันจะก่อนถึงหมู่บ้าน ดอยสกาด หมู่บ้านดอยสกาดเลยไปอีก โลหนึ่ง2 โล ข้างหน้า ตอนนี้7 โมงกว่าๆแล้วครับ บรรยากาศ สวยงามมากเลย ที่นอนของเราครับเมื่อคืนฉลองเต็นท์ใหม่ครับผมดูบรรยากาศครับเมื่อคืนนอนดูดาวดาวอร่อยมากเมื่อคืนนอนเห็นนอนแบบโอ้ดาวนี่เห็นแบบเยอะมากครับผมเห็นยันทางช้างเผือกเลยนี่บรรยากาศตอนจะ8 โมงแล้วครับ
ส่งท้ายบรรยากาศหมู่บ้านสกาดครับผม ตอนนี้อากาศก็เย็นเย็นเย็นดีเลยทีเดียว สวย โฮมสเตย์เพียบครับ รีสอร์ทโฮมสเตย์เพียบ ใครจะมาก็จองล่วงหน้านะครับผมถ้าวันหยุด นักท่องเที่ยวเยอะอยู่ เต็มไปหมด เมื่อคืนอากาศดีเลย เมื่อคืน อากาศเย็นมากเลย ประมาณ 25 องศากำลังหลับสบายครับ ตอนคืนนี้ดาวนี่เพียบเลย ดาวนี่แบบเป็นพันๆดวงอะมองเห็นทางช้างเผือกแบบชัดมาก นี่ครับรถนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลย มาเยอะอยู่ ไอ้ยะมีลองบอร์ดมาด้วย นี่ครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวเดินชมวิวครับหมู่บ้าน มันก็ แอบคล้ายๆแม่กำปองนะ บางจุดอะก็มันเป็นบ้านไม้เก่าๆเป็นบ้านไม้เก่าๆครับผม ดูแบบอาร์ตแบบติดๆสวยๆครับ ร้านกาแฟเพียบเลยร้านกาแฟอยู่ข้างบนนู่น ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟ จักรพรรดิ เจ้าของเป็น จบป.โทมาทั้งสองคนแล้วก็มาขายกาแฟอยู่ ตรงนี้ร้านกับร้านก๋วยเตี๋ยวอบโอ่งอึ่งอบโอ่ง อันนี้กำลังขึ้นมา โอ้โหสุดยอดวิว ขับบนเขาครับอย่ามองวิวเพลิน เดี๋ยวหลุดโค้ง เดี๋ยวลงคู ไม่คูดิเหวเลย เหวเลยครับบางจุดเป็นเหวเลย ฝั่งหนึ่งเป็นเหวฝั่งหนึ่งเป็นเขา ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง มันมีรถข้างบนจอดอยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศทางขาออกจากหมู่บ้านครับลงไปที่อำเภอปัว อันนี้ที่ผมนอนเมื่อคืน บรรยากาศแบบอลังการมากครับดู สุดยอด มุมนี้